เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เขียนมาออดอ้อซอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วังวังถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บงกหมับหนกหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เขียนมาออดอ้อซอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วังวังถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บงกหมับหนกหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง
พี่น้องครับเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งลงไปไหน อย่าเพิ่งลงไปไหนพี่น้อง วันนี้พิเศษสุดสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาฮีชาวนาดี เป็นไงเป็นไงพี่น้อง เกิดมาเป็นแกนนำไม่เคยทำอย่างนี้เลยพี่น้องครับ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงร้องมาลือลั่นดังโจทย์จันกันทั้งทั่วกรุง ก็เข้าประกวดเวทีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึงกรุง เจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกร เสียงหนังสือพิมพ์ แมวมองไม้ปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นไอของควันลาวัน ข่าวสังคมเขาชมไม่สางใจกลับสู่ไร่นะสาวสวนแตง ข่าวสังคมเขาชมไม่สางวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจึงลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวันที่เจ้ากลับมาคนมองไม่ โปรดไปเป็นขวัญใจ กลับสู่ไร่นะสาวสวนแตง พี่น้องครับขอโทษครับเสียผู้เสียคนก็วันนี้นะครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องครับปรบมือให้กับแดนเซอร์ของ ASTV และนักร้องกิตติมศักดิ์ของ ASTV สนธิ ลิ้มทองกุลครับ แค่มาร้องครั้งนี้ก็ปรากฏว่ามีพ่อยกไม่ประกาศไม่ประสงค์ออกนามขอบริจาคให้ทีมแดนเซอร์ ASTV ให้กับ ASTV 100,000 บาทครับ และมอบให้กับนักร้องเสียงทองชุดทองคนนี้อีก 100,000 บาทครับ
ครับ พี่น้องครับ พี่น้องเห็นสิ่งที่เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับงานนี้ไหมครับ ปกติพี่สนธิไม่เคยใส่เสื้อแบบนี้เลย
อ้าวนี่มาอีกสาวสุพรรณสาวสวนแตงมอบให้อีก 10,000 บาทครับสดๆเลย
แล้วอาเฮียเราที่อยู่สมุทรปราการโทรมาได้นะครับ
โทรมาแล้ว
อ๋อโทรมาแล้วเหรอ
200,000 บาทครับ
อ๋อ200,000 ไหน
ไม่พอมีอีก 1,000 บาท
ครับ ครับ มีหลายคนกระซิบกับผม
อยุธยาอีก 3,000 นะฮะอยุธยาอีก 3,000 ครับนี่มาอยู่ที่ข้างๆเวทีครับ
เมื่อกี้ผมเดินอยู่หน้าเวที เขาบอกว่าเสื้อของพี่สนธิตัวนี้สวยมากอยากจะได้ ผมบอกว่าอยากจะได้นี่ขอไม่ได้นะพี่น้องต้องทำยังไงครับประมูลดีไหมครับ เปิดราคามาได้นะครับส่งรายละเอียดมาที่การหน่วยรักษาความปลอดภัยของเรานะครับเราจะแจ้งเท่าไหร่นะ 40,000
4,000
โอ้ยพี่จอมเสียชื่อพี่จอมหมด 4,000 ไม่ได้พันธมิตรกทมเสียชื่อแล้ว